Toyota รายงานยอดขายรถยนต์ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ในเมืองไทย ถือว่ามีการชะลอตัวทุก segment นะครับ โดยมียอดขายทั้งสิ้น ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง คัน ลดลง สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทางด้านกระบะขนาด หนึ่ง ตัน มียอดขายรวมทุกค่าย อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบหก คัน ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในเดือนก่อน Toyota สามารถทำยอดเป็นเจ้าตลาดได้อีกครั้ง หลังจากโดน Isuzu แซงมาหลายเดือน แต่ Isuzu คงแผ่วให้แค่เดือนเดียวเท่านั้นนะครับ ล่าสุดกระบะ D-Max กลับมาทวงจ่าฝูงได้อีกครั้ง โดยแต่ละค่ายจะมีตัวเลขยอดขายดังนี้ ยอดขายกระบะขนาด หนึ่ง ตันในเมืองไทย เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด อันดับหนึ่งคือ Isuzu D-Max หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด คัน ลดลงจากเดือนเดียวกันของปีก่อน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่งในตลาด สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันดับสองได้แก่ Toyota Revo เก้าพันสี่ร้อยหกสิบ คัน ลดลงจากปีก่อน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่งในตลาด สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม ford ranger หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง คัน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่งในตลาด เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่คือ Mitsubishi Triton หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า คัน ลดลง ยี่สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่ง หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับห้า Nissan Navara จำนวน สามร้อยห้าสิบ คัน ลดลงจากปีก่อนถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่งในตลาด หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับหกคือ เอ็ม จี Extender สองร้อยเก้าสิบหก คัน ลดลง ห้าสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่ง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับเจ็ดตกเป็นของ Mazda บี ที ห้าสิบ จำนวน แปดสิบ คัน ลดลงจากปีก่อน สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่งในตลาด ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ทางด้านยอดขายสะสมตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือเดือนมกราคม ถึงเดือนกรกฎาคม แต่ละค่ายจะมีตัวเลขดังนี้ครับ